สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับ อ่าพระนะครับหลวงพ่อทวดให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้อ่ารับชมกันนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่งนะครับผมจะหยิบพระอีกองค์หนึ่งนะครับมาให้ดูด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ได้แล้วครับผม ก็นะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นนะครับหยดน้ำ นะครับ เป็นหยดน้ำนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ปี สองห้าสองสองนะครับ เป็นหยดน้ำนะครับปีสองห้าสองสอง ออกที่นะครับวัดช้างให้โดยตรงนะครับผม องค์นี้มีความพิเศษมากนะครับผมมีความพิเศษมากนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกนะครับผมว่าอะไรยังไงบ้างนะครับ ที่เห็นนะครับเหรียญหยดน้ำปีสองห้าสองสองนะครับองค์นี้นะครับ เป็นนะครับพระเขาเรียกว่านะครับบล็อกหน้าแก่นะครับผม บล็อกหน้าแก่นะครับ ดูที่หน้าหลวงพ่อทวดนะครับจะหน้าแก่นะครับจะเป็นบล็อกเดียวกับเนื้อทองคำนะครับแล้วก็เนื้อเงินนะครับผม เป็นบล็อกหน้าแก่นะครับ บล็อกหน้าแก่เนี่ยนะครับจะเป็นนะครับที่นิยมที่สุดนะครับผมบล็อกหน้าแก่ อันนี้เป็นหน้านิยมเลยนะครับผมบล็อกหน้าแก่นะครับ องค์นี้นะครับที่เห็นเป็นเหลืองๆสวยๆนะครับแบบนี้นะครับ ที่ผิวพรรณแวววับแบบนี้นะครับ คือนะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับผม เนื้อทองฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทเนี่ยนะครับหายากนะครับเท่าๆกับเนื้อเงินและก็เนื้อเงินลงยาเลยนะครับ สร้างนะครับน้อยมากๆนะครับผมสำหรับเนื้อทองฝาบาทนี้นะครับ <coughs> ผิวนะครับพันดีมากๆนะครับ ที่เห็นห่วงเป็นทองแดงแบบนี้ ห่วงเดิมนะครับเขาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมเพราะว่าเขาปั๊มแยกนะครับผม เขาปั๊มเนื้อทองฝาบาทเนี่ย จำนวนน้อยนะครับเขาก็แยกปั๊มออกมานะครับแต่ว่าห่วงเนี่ย เขาก็นะครับทำเป็นทองแดงเอาไปใส่เหรียญทองแดงอะไรต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็เขาก็เอามานะครับใส่ ในนะครับ เนื้อทองฝาบาทนี้ด้วยนะครับ ก็พูดง่ายๆนะครับ ว่าถ้าเจอเนื้อทองฝาบาทแบบนี้นะครับ ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ จะเป็นห่วงทองแดงนะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับผม ทีแรกผมก็ตกใจนะครับ ตอนที่เล่นใหม่ๆนะครับ นึกว่า เอ้ย ห่วงถูกเปลี่ยนไปนะครับ หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ คือห่วงเดิมนะครับ เขาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วนะครับ องค์นี้บล็อกหน้าแก่นะครับ ที่ว่านิยมแล้วเนี่ยนะครับ ในปี สองห้าสองสอง เนี่ย องค์นี้บล็อกหน้าแก่ เขาเรียกหอยาวนะครับ หอยาวเนี่ยก็จะนิยมขึ้นไปอีกนะครับผม อันนี้ก็เล่นนะครับ เล่น เล่น เล่นตามที่เขาเล่นกันนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้มาแหวก แล้วพูด เออเอง อเอง อะไรอย่างนี้นะครับ คือหอหีบเนี่ย ตรงนี้นะครับ เขาจะหางยาวนะครับ แหลมออกมาแบบนี้เลยนะครับผม โดยปกติแล้วหอหีบจะหางสั้นนะครับ แต่บล็อกนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นการปั๊มแตกหรือว่าบล็อก อ่า นะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาเลยเรียกนะครับว่าบล็อกหอยาวนะครับ หน้าแก่หอยาวนะครับ อันเนี้ยนิยมที่สุดเลยนะครับผม ที่เขาเล่นกันนะครับ เขาเล่นกันมาแบบนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้คิดเองเออเองนะครับผม แล้วเนื้อทองฝาบาทเนี่ยนะครับ ก็ให้ดูนะครับ เขาก็จะมีนะครับ ผิวเดิมๆนะครับของเขา องค์นี้นะครับ ถือว่าเก็บได้สภาพดีมากนะครับ ดูหน้าจันทิมนะครับ หน้าจันทิม ยังสวยอยู่เลยนะครับผม นี่เป็นเนื้อที่หายากเลยนะครับ เบียดเบียดกับการหาเนื้อเงินเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับ เขียนว่าอาจารย์ทิมนะครับ ปีพศสองห้าสองสองนะครับ กนกของเขานี่ก็จะคมเลยนะครับ เนื้อทองฝาบาท จะไม่ค่อยขยื่นนะครับ เพราะว่าปั๊มแรกๆเลยนะครับ ผมน่าจะต่อนะครับจาก เอ่อเนื้อทองคำนะครับ แล้วก็เนื้อเงินนะครับ ผมก็มาปั๊มฝาบาทต่อนะครับ ก็คือเก็บงานที่สร้างน้อยๆก่อนนะครับ พูดง่ายๆแล้วค่อยมาสร้างนะครับ ทองแดงทีหลังนะครับผม ก็คือปั๊มทองแดงนะครับ ต่อจากพวกเนื้อเงินนะครับ แล้วก็เนื้อทองฝาบาทนะครับ ทำให้พระนะครับ มีความคมมากกว่านะครับ ผมอันนี้ขนาดด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่เป็นรูปท่านอาจารย์ทิมนะครับ ออกวัดช้างให้โดยตรงนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้นะครับ ไม่นะครับ ทันท่านอาจารย์ทิม ไม่ทันท่านอาจารย์ทิมนะครับ เป็นท่านอาจารย์นองนะครับ วัดไส้ขาวเป็นผู้อ่ามานะครับ ปลุกเสกให้นะครับ ผม ทองฝาบาทองค์นี้แล้วก็เลี่ยมมาสวยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผม ด้านหลังเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พูดเรื่องห่วงไปเรียบร้อย ด้านหน้านะครับก็เป็นนะครับ มียันนะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็มีนะครับคำว่า นี่นะครับ หลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับกนกก็จะคมๆสวยๆเลยนะครับ เหรียญตัวจริงก็จะแวววับนะครับเหรียญตัวจริงนี่ก็จะแวววับนะครับ หน้าแก่หอยาวนะครับเป็นพระที่สภาพสวยนะครับเนื้อนี้นะครับจะหายากนะครับแล้วก็สภาพดีแบบนี้หายากมากๆนะครับผม ผมมีอยู่เหรียญหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นบล็อกหน้าหนุ่มนะครับเนื้อทองฝาบาทซึ่งเป็นนะครับพระ ที่บ้านของผมเองนะครับนี่เป็นพระพ่อนะครับก็พูดง่ายๆนะครับว่าเขาเรียกว่าอันนี้เป็นพระบ้านผมเลยนะครับผมก็เลี่ยมไว้นะครับ ก็ยังตัดสินใจอยู่นะครับว่าเอ่อเป็นที่ระลึกของพ่อนะครับว่าจะไปเลี่ยมทองนะครับหรือว่าเลี่ยมเงินเก็บไว้ดีนะครับ ก็ได้แต่เลี่ยมพลาสติกเซฟไว้ก่อนนะครับคือแบบนี้ คือพระนะครับเก็บสภาพผิวไม่ดีนะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทเหมือนกันนะครับผม เป็นเนื้อทองฝาบาทเหมือนกันแต่ว่าองค์ซ้ายมือนะครับองค์นี้เป็นบล็อกหน้าหนุ่มนะครับสภาพผิว อ่าเก็บไม่ดีนะครับแบบนี้ องค์ขวามือเนี่ยเป็นพระที่ผมเช่าเองอะไรเองนะครับ แล้วก็เช่าเขาเรียกว่านะครับ จากนะครับแหล่งบ้านๆนะครับผมแหล่งบ้านๆนะครับซึ่งเป็นนะครับของแท้สวยเดิมนะครับแบบนี้ สวยๆนะครับแบบนี้นี่ นี่คือพระที่เก็บดีนะครับแต่ด้านหลังเนี่ย นะครับมีโดนออกไซด์นะครับหน่อยเดียวนะครับ นี่นะครับ นี่ทำให้เห็นนะครับให้รู้เลยนะครับว่าเหรียญนี้นะครับผิวเดิมนะครับผมผิวเดิมนะครับผมไม่ได้แต่งเติมหรือล้างหรือทำกระไหลอะไรนะครับมันไม่ใช่นะครับ ก็คือเป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทที่สภาพดีมากๆนะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกนะครับให้ ผมจะให้ดูนะครับว่า หน้าตาเนี่ยเขาคนละหน้าเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นหน้าหนุ่มนะครับอันนี้จะเป็นหน้าแก่นะครับผม เส้นสายจีวรนะครับ เส้นเลือดที่แขนอันนี้ก็เส้นเลือดที่แขนไม่มีนะครับ ตัวหนังสือก็จะคนละแบบเลยนะครับผม แล้วโดยปกตินะครับเหรียญหน้าแก่เนี่ยจะห่อหางสั้นนะครับ แบบนี้นะครับ แต่อันนี้เป็นบล็อกที่นิยมที่สุดนะครับคือบล็อกนะครับหอยาวนะครับเขาเรียกหอยาวหน้าแก่หอยาวนะครับเนื้อฝาบาทนะครับผม ก็นะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับชื่นชอบอ่าชื่นชอบนะครับพระนะครับ ซึ่งเป็นนะครับยุคสองอาจารย์นองวัดไซขาวปลุกเสกนะครับอายุพระนะครับสี่สิบกว่าปีนะครับผม องค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ สามพันสี่ร้อย บาทนะครับผม สามพันสี่ร้อย บาทนะครับเลี่ยมพร้อมขึ้นคอนะครับราคานี้ อ่าพร้อมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญ ที่นะครับเนื้อหายากนะครับเป็นเนื้อหายากนะครับคือเนื้อทองฝาบาทนั่นเองนะครับผม สวยๆนะครับ สามพันสี่ร้อย บาทนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม แล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปนะครับในช่องมีพระมากมายเลยนะครับเชิญพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เข้าไปดูนะครับแล้วก็รับชมกันได้นะครับและสิ่งที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้ แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้เข้าไปนะครับรับชมกันนะครับผม นี่นะครับบล็อกนี้ก็เข้ามาให้ดูใกล้ๆนะครับผม เขาจะทำเป็นเส้นเลือดนะครับอะไรพวกนี้นะครับก็คือ แบบว่านะครับมีความเป็นเขาเรียกว่าหน้าแก่นะครับหน้าแก่หอยาวนะครับดูที่หอหีบนะครับผม หางแหลมเฟี้ยวเลยนะครับ ก็ทำนะครับให้พระมีตำหนิอะไรที่ดูง่ายขึ้นนะครับอย่านะครับประมาทนะครับเหรียญปีสองห้าสองสองนี้เก๊นะครับเกลื่อนนะครับผมเพราะว่าเป็นพระนะครับที่ขายง่ายนะครับผม นี่นะครับหอยาวนะครับคมๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ